กราบสวัสดีท่านผู้ชม ผู้ติดตาม yasothara Siriphaprapagon ทุกๆท่านทาง Facebook นี้นะคะ ค่ะภาคเช้านะคะเราได้ฟัง การนำเสนอแล้วก็การบรรยายในเรื่องของ พลังนะคะ พลังภายในนะคะกระบวนการสร้างพลัง พลังทางบวก <coughs> นะคะที่เราคุยกันในเรื่องของ กระบวนการกระบวนการสร้างพลังทางบวกจะต้องมี วิธีการกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็สร้างพลังทางบวกเพื่อให้เกิดความสำเร็จ กับมนุษย์เนี่ยนะคะสร้างได้กี่ทาง แล้วในแต่ละทางนะคะมันมี ผล อย่างไรนะคะพูดง่ายๆก็คือมนุษย์เนี่ยต้องมี คุณภาพเนาะต้องมีคุณภาพดังที่นำเรียนทุกท่านไปแล้วว่า ผักก็ยังต้องมีคุณภาพนะคะ ทอง ก็ต้องมีคุณภาพ นะคะเพชรก็ต้องมีคุณภาพนะคะ เหล็กก็ต้องมีคุณภาพนะคะ จึงเป็นที่ต้องการของ ของ ของมนุษย์หรือมีประโยชน์กับความต้องการ ได้ ดังนั้นถ้าเป็นมนุษย์แล้ว ไม่มีคุณภาพนะคะมันก็ยากที่คนจะจะต้องการนะคะ ความหมายของคำว่าต้องการเนี่ยไม่ว่าเราจะปรารถนาความสำเร็จ ไม่ว่าแต่จะในเรื่องของ การ คบค้าสมาคม การคอนแทคนะคะการเจรจาพาที ความสำเร็จในการพูดการ แสดงการบรรยายต่างๆเนี่ยนะคะ มันจึงเลย กลายเป็น topic ของผู้รู้ทั้งหลายที่ออกมา ที่ออกมา นำเสนอเรื่องราว ความรู้ความเข้าใจ นะคะ ของตนเองตามทัศนคติของตนเอง เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะกับผู้รับฟังและสามารถนำเอาไปใช้ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง นะคะภาคเช้านะคะอาจารย์ยโสธราก็ได้ นำเสนอไปในเรื่องของ การสร้างพลังทางบวกนะคะ ความสำคัญในเรื่องของกาย นะคะว่าต้องมีอะไรไปบ้างนะคะก็จบลงไปแล้ว ทีนี้พอลามาเป็น วิดีโอเนี้ยนะคะ การสร้างพลังทางบวกหรือการเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนั้น นะคะจะต้อง ให้ความสำคัญ กับ จิตใจ นะคะ เป็นอันดับสอง อ่า จิตใจเป็นอันดับสอง นะ เพราะ การที่มนุษย์เนี่ย จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ย แล้วก็จะ ยอมรับเราเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่ใจของเขาจะต้องเกิดความเชื่อความศรัทธา ในตัวของเรา และเขาก็จะทำตาม เรา เดินตามเรา เอาเราเป็นไอดอล เอาเราเป็น บุคคลที่เขาอยากจะ เป็นแบบเนี้ย อยากจะมีความคิดอย่างนี้ อยากจะทำแบบนี้ อยากจะรู้แบบนี้ อยากจะเป็นเหมือนกับคนคนนี้ ดังนั้น คำพูดหรือวาจา เอาหรือใจนะคะ ขอประทานอภัยด้วย และอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องใจทีหลังนะคะ กายไปแล้ว ตอนนี้เอาเรื่องใจก่อน นะคะ เมื่อใจเสร็จแล้วก็จะเป็นในเรื่องของวาจา ก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้เอาในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของจิตใจก่อนว่า ถ้าเรามองเห็นความสำคัญของคนอื่น ของมนุษย์อื่นที่เป็น ที่เป็นสิ่งมีชีวิต ทุกอย่าง ไม่ว่าแต่หมูหมากาไก่ นะคะ เสือสิงห์กระทิงแรด หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกที่หายใจพร้อมกันกับเรา ต้องการออกซิเจน ต้องการอาหาร เขามี คราบน้ำตา เขามีความหวัง เขามีจิตวิญญาณ เขามีความหิว เขามีความต้องการ รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ไม่ว่าแต่จะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสัตว์ ย่อมต้องการสิ่งนั้นเหมือนกัน เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ อย่างถ่องแท้แล้วนะคะ เราจะมีจิตวิญญาณแห่งความเมตตา แห่งความการุณ ถ้าเรามีจิตวิญญาณแห่งความเมตตาการุณแล้ว ระดับจิตวิญญาณของเราก็จะสูงขึ้น กว่ามนุษย์ที่เป็นปุถุชน ที่มีความคิดที่จะเอารัดเอาเปรียบ หรือหวังผลประโยชน์ของตน เพียงฝ่ายเดียว ดังนั้นจิตวิญญาณที่มีความเมตตาการุณนั้น นะฮะ การเผื่อแผ่ การเอื้ออาทร การเกื้อกูล มันจะเป็นสิ่งที่ปราศจาก เอ่อ เขาเรียกว่าปราศจากการสร้างภาพ ปราศจาก อ่า อ่า สิ่งปกปิด เพราะทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ปรารถนาที่จะให้ นะคะ อย่างเช่นอาจารย์เนี่ยปรารถนาที่จะให้ความรู้ แก่นักศึกษา ในวิชาใดวิชาหนึ่ง อาจารย์ก็จะพยายามทำ หน้าที่ของตนเอง และอธิบาย ใน topic นั้นให้กระจ่างแจ้ง โดยไม่ปิดบังความรู้ โดยไม่อำพรางความรู้ พร้อมทั้งบอกวิธีการ บอกกระบวนการ บอกองค์ประกอบนะคะ บอกรูปแบบการได้มาซึ่งความรู้นั้น จากประสบการณ์ของเราด้วย จากทฤษฎีด้วย จากแนวคิดด้วย เราก็ถ่ายทอดให้กับเด็กแบบเต็มเหนี่ยว เต็มเปี่ยม และเต็มที่ ทีนี้เวลานักศึกษาได้รับความรู้จากเราเกิดปัญญาแตกฉาน สามารถเอาไปไปประกอบวิธีการทำมาหากิน เวลาเขามาเรียนเขาได้รับความรู้ เขาก็จะเกิดความ respect ต่อเรา เขาจะเกิดความเคารพ เขาจะเกิดความศรัทธา และเขาจะเกิดความเชื่อมั่นที่มีต่อเรามาก จนเขากล้าที่จะพูดชื่อนามสกุลเราด้วยความเคารพเนี่ย ต่อหน้าคนอื่นยังไม่อาย หรือแม้แต่คนอื่นจะพูดชื่อนามสกุลเราไปในทิศทางที่ไม่ดีที่มันเป็นข้อแย้งภายในจิตใจของเขา เขาก็จะคิดมากนะ คนที่ได้รับฟังเขาก็จะรู้สึกใจเขาไม่ปกติ เขาก็จะพยายามตามหาความจริงนั้นว่า เอ๊ะ จริงหรือเปล่า มันก็จะอยู่ในใจของเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเรามีอิทธิพลกับเขา เรามีบทบาทกับชีวิตเขา และเราเป็นที่พึ่ง และเราเป็นที่เคารพของเขา ดังนั้นจิตวิญญาณของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีคนพูดเรื่องเราในแง่มุมที่ไม่ดี มันจริงเท็จประการใด มันเป็นแบบไหนยังไง เขาก็จะไม่เชื่อไปเลยนะคะ แต่เขาก็จะฟังและเขาก็จะพยายามตามหาความจริง เราต้องโชคดีนะคะ ที่เรามี มีแบบเนี้ย เด็กแบบเนี้ย ตามหาความจริงของเรา ศึกษาชีวประวัติเรา อ่านงานของเรา ติดตามข่าวสารของเรานะคะ อย่างน้อยชีวิตหนึ่งของเขา ส่วนหนึ่งเขาก็อยากจะศึกษาเราอะ แปลว่าเราเนี่ยนะคะ อาจารย์เนี่ยมี impact มีผลสะท้อน มี อ่า พลังที่สามารถสร้างความดึงดูดกับคนรอบข้างได้นะคะ ดังนั้นจิตวิญญาณเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเรื่องอื่นเลยว่า ถ้าจิตวิญญาณของเราเนี่ยที่ผู้ถ่ายทอดความรู้หรือผู้ที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราปราศจากจิตวิญญาณ ที่แท้จริงเนี่ย เราจะทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยยาก และเราจะทำหน้าที่ตรงนั้นน่ะไม่ดี ไม่ดีและไม่สม่ำเสมอ นะ แม้แต่คนเขาจะเรียกว่าเราเป็นอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะนับถือเรา ไม่ใช่ว่าเขาจะ respect เรา ไม่ใช่ว่าเขาจะยอมรับเรา ยิ่งแต่เด็กทุกวันเนี่ยฉลาด เขาหาความรู้ด้วยตัวเองได้ เขารู้ว่าอะไรคือความดีความไม่ดี อะไรคือความถูกต้อง เขามีแหล่งที่จะเรียนรู้กับเขามากมาย และเขามีวิจารณญาณพอว่าถูกผิดเป็นอย่างไรนะฮะ แต่กระบวนการวิเคราะห์ กระบวนการสังเคราะห์เนี่ย เราที่มีประสบการณ์เราก็ค่อยสอนวิธีเขา ว่ามันให้ได้มาซึ่งตรงเนี้ย ผลตรงเนี้ยมันมาจากไหน มันเป็นอย่างไร นะคะ เป็นอย่างนั้นเอง เพราะว่าเขาขาดประสบการณ์ อ่า ประสบการณ์ตรง เนาะ ดังนั้น การสร้างพลังทางบวก หรือการสร้างคุณภาพทางจิตวิญญาณ จึงถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญ ของการทำให้ตนเองเป็นผู้ที่มีพลังจิต สูง ของการที่ทำให้ตนเองเป็นที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นที่นับถือ เป็นที่เคารพ เป็นที่ศรัทธา แล้วก็เป็นที่เชื่อถือแก่คนรอบข้าง คำ จิตวิญญาณเนี่ย เรื่องจิตใจกับการมองคนรอบข้างเนี่ย อย่างเสมอภาค ไม่มีใครสูงต่ำ ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำ ทุกคนเสมอกัน ด้วยจิตวิญญาณของเรา และเมื่อทุกคนมีทุกข์ เราพร้อมที่จะเข้าไปขจัดทุกข์ แล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ย อ่า สมควรพ้นจากความทุกข์ ด้วยความคิดดีๆ ด้วยองค์ความรู้ดีๆ หรือไม่ หรือเราคิดว่าถ้าเราไม่ได้เงิน เราไม่ได้ค่าตอบแทน เราไม่ได้ค่าครู เราก็จะไม่สอน เราก็จะไม่ชี้แนะ เราก็จะไม่อะไรต่ออะไรเลย ถ้าเราไม่ได้ค่าตอบแทนเหนื่อยเปล่า แต่ถ้าได้ค่าตอบแทน เราก็จะมาพูด แต่พูดโดยที่คนไม่ ไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา ไม่เลื่อมใส มันก็ มันก็แค่นั้น ฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรออกมาแล้วคนฟัง การที่เราจะแสดงทัศนวิสัยอะไรออกมาแล้วคนฟัง ติดตาม ครุ่นคิด เอาไปตีเป็นการบ้าน คิดแล้วคิดอีกกับคน แปลว่าบุคคลบุคคลนั้นน่ะ มีอิทธิพล มีบทบาท มีผลสะท้อน มี impact กับผู้ที่รับฟังอย่างมาก มนุษย์กลุ่มนี้เนี่ยเป็นมนุษย์ที่หายาก ดังนั้นการใช้จิตวิญญาณไปในทางที่ดีเนี่ย อ่าฮะ โดย การทำอะไรก็คิดทำสาธารณะ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการผลตอบแทนอะไรมากมาย หรืออาจจะคิดว่ามันเป็นกุศล ก็ให้ไป ความรู้นี้เป็นกุศลกับคน มีโอกาสให้เราให้ไปเลย ถือว่าเป็นบุญ เป็นวาสนาที่เราได้ให้ เป็นความดีที่เราได้ทำ สิ่งที่เราเผื่อแผ่เจือจุนอ่ะ มันมาจากฐาน มันมาจากฐานจิตวิญญาณ หรือมาจากฐานจิตใจที่ดี มาจากฐานจิตใจที่กว้าง และมาจากฐานจิตใจที่งดงาม ที่เขาเผื่อแผ่ออกให้สังคม ช่วยเหลือสังคม หรือเอาแค่ของตัวเองแล้วก็ควักให้คนอื่นเนี่ย อ่า ข้าวในหม้อของตัวเองกล้าตักให้คนอื่นเขากิน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นจิตวิญญาณที่ ที่ดี มีความคิดที่ดี และก็งดงามแล้ว ดังนั้นการสร้างคุณภาพของมนุษย์เนี่ย สำคัญอย่างยิ่งเลยคือจิตใจ ว่าเราจะเลือกมองคนแบบไหน หรือเราไม่เลือกแต่เราจะมองคนแบบไหน นะฮะ บางคนเขาบอกว่าเลือกมองเลือกคบ แต่บางคนที่มีบารมีไปกว่านั้นเขาบอกว่าทุกคนเขาคบได้นะ เพราะเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนเขาคบนะ เพราะถ้าฉันเป็นคนดี ฉันคบกับคนไม่ดีก็ได้ คบกับคนดีก็ได้ คบกับคนไม่ดีก็ได้ แต่ถ้าคนไม่ดีมาอยู่ใกล้ เขามีโอกาสที่จะให้ทางสว่าง ให้สติปัญญา เมื่อเขากลับกลายมาเป็นคนดีเนี่ย เราเนี่ยยิ่งกว่าจะสร้าง ยิ่งกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเสียอีกนะฮะ มันจึงไม่ใช่ของเล่นเลยนะฮะ จึงไม่ใช่ของเล่นเลยกับการช่วยเหลือมนุษย์ หรือการที่เราชี้แนะแนวทางเนี่ยให้มนุษย์เนี่ยรู้ดีรู้ชอบรู้ถูกนะ แต่มันก็มาจากจิตวิญญาณของเราที่เกื้อกูลที่ให้ด้วย ดังนั้นจิตวิญญาณของเราจึงสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะฮะ ของการคิดว่าเราจะให้ประโยชน์อะไรกับมนุษย์ เราจะสร้างประโยชน์อะไรกับชุมชนสังคมและประเทศชาติ เราจะทำความรู้อะไร เราจะสร้างความรู้อะไรที่คนฟังแล้ว เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ เกิดพลังทางบวก เกิดเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้เขาคิดดี ทำดี พูดดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นบุญ มันเป็นความถูกต้อง ดังนั้นจิตวิญญาณที่จำเป็นจะต้องมีหลักคุณธรรมจริยธรรมนั้นก็คือต้องมีการุณจิต ต้องเป็นจิตที่มีความการุณ ต้องเป็นจิตที่ผสมผสานด้วยความเมตตาการุณ เราจิตวิญญาณของเรา มโนทัศน์ของเรา มันจึงมองออกไป เราเวลาเรามองออกไปข้างนอก เราเจอคน เจอสัตว์ เจอสิ่งของ เจออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะกลับกลายเป็นการมองที่ ที่เป็นการสร้างโอกาส มันเป็นการมองที่ทั้งสร้างโอกาสและก็การให้โอกาส คน นะฮะ ว่าถ้าเขาเป็นคนไม่ดี เอ๊ะ เราจะให้โอกาสอะไรเขา แต่ถ้าเขาเป็นคนดีนะ แนวทางใดที่เขาจะต้องสร้างมูลค่า สร้างโอกาสให้เขาได้ นะคะ ดังนั้น บุคคลหรือมนุษย์ที่มีคุณภาพ หรือมีพลังทางบวก จะต้องมีจิตวิญญาณ ที่ ต้องบ่มเพาะด้วยความเมตตาและการุณจิต กราบขอบพระคุณ กราบสวัสดีค่ะ